คนเรา จะสามารถป้องกันตัวจากสัตว์ที่มีเข็มพิษอย่างเช่นแมงกะพรุนไฟได้หรือไม่นะครับแม้ว่าพิษของมันไม่รุนแรงจนถึงตายแต่ก็ทำให้เกิดอาการปวดแสบปวดร้อนขึ้นอยู่นานถึง8ชั่วโมงด้วยกันคำแนะนำง่ายๆน่าอัศจรรย์ใจนั่นก็คือถุงน่องผู้หญิงครับแขกทั้งสองของเราจะทดสอบในเรื่องนี้ครับอาจอยากดูภาพพวกนี้ก่อนก็ได้นะครับ
เออไม่ ฉันไม่อยากอะ <laughs>
เป็นไงครับไม่ค่อยสวยด้วยนะครับ <laughs> นี่ด้วย
เดิร์กเธอต้องทำนะ <laughs>
แต่ว่าถุงน่องเหล่านี้ใส่เพื่อป้องกันความเสี่ยงด้วยความเชื่อมั่นว่ามันป้องกันมันได้นะครับ
อันนี้คือการทดสอบใช่ไหมครับเนี่ย
อันนี้เป็นถุงน่องของเราง่ายๆเลยครับ
อ๋อฮะ
นี่ครับ
โอ้พระเจ้า
ดึงมันขึ้นไปบนแขนแบบนี้นี่
โอ้โฮคุณโอเคนะถ้ายื่นมือลงไปเนี่ย
ฉันไม่อยากทำตัวเหมือนเด็กสาวตอนออกทีวีหรอกนะคะ <laughs> ตอนนี้แค่ยื่นมือลงไปแล้วไม่ร้องออกมาเท่านั้นเองอะ <laughs>
นั่นแหละครับยังไงก็ตามไม่ได้หมายความว่านี่เป็นการทดลองที่แย่นะครับอย่าง
โอ้โอ้ โอ้โฮ
งั้นก็ทำจริงๆสักทีสิฉันจะเริ่มต้นแล้วนะฉันควรจะจับมันหรือยังไงคะเนี่ย
น้อยก็ไม่ถึงตายครับ ครับไม่ควรที่จะให้ผ่านไปครับ
ฉันควรจะทำยังไงอะวีกาวได้โปรดเรารู้จักกันมานานแล้วนะถ้ามันทำร้ายเราล่ะ ดูสิคะ
เราลูบคลำมันได้นะครับนั่นแหละครับ
โอ้ใช่ค่ะจริงด้วยอะ
นุ่มมากเหมือนขนแกะเลยนะครับ
ดูสิคะ
ผมไม่แน่ใจว่าผมกำลังจับมันอยู่หรือเปล่านะ
โอ้จับได้แล้ว มันมีส่วนแข็งๆอยู่บนหัวด้วย
โอ้จริงเหรอ
ใช่ครับแล้วนี่ก็ไม่มีด้วยอ๋อ
มันกลัวถุงมือของฉันหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โอ้มันว่ายหนีไปแล้วเนี่ย
โอเค
เออใช่ๆ
อ๋อ
เอามือออกกันได้แล้วครับ
รู้สึกว่ามันจะว่ายหนีไปแล้ว
โอ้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 
พอแล้วนะครับ
<laughs>
โอ้โอ้